เกาะติดทุกขอบสนาม เคลียร์ทุกข่าวกีฬาที่คุณอยากรู้ สด ใหม่ ทันใจ ในรายการ สนทนากับจ่าแฉ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันจันทร์ที่ 7 สิงหาคม 2566 สนทนากับจ่าแฉ่งดำเนินรายการโดยสมชายกรุสวนสมบัติกลับมาพบท่านผู้ฟังอีกครั้งเราก็จะมาพบกันเป็นประจำนะครับที่ www.zoomzogzag.com ที่ YouTube แล้วก็ที่ Facebook ครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับสัปดาห์ละ5วัน 12 นาฬิกาโดยประมาณก็จะนำลงสู่ YouTube และ Facebook พร้อมกันสามารถเข้ารับฟังได้นะครับด้วยการพิมพ์คำว่าสนทนากับจ่าแฉ่งเป็นภาษาไทยหรือจะพิมพ์คำว่า Zoomzogzag เป็นภาษาอังกฤษก็เข้าฟังได้เช่นเดียวกันครับเมื่อฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับท่านผู้ฟังเพื่อที่จะได้เรียกว่าเป็นบอกรับเป็นสมาชิกกันต่อไปและขณะเดียวกันหากจะมีคอมเมนต์มาด้วยก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับท่านผู้ฟังวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับท่านผู้ฟังและก็จะออกเป็นการพิเศษอีกวันหนึ่งนะครับเพราะเราจะมาจัดรายการนอกสถานที่กันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับท่านผู้ฟังก็คราวนี้มาที่ดอนเมืองครับท่านผู้ฟังครับจ่าแฉ่งกำลังจะเดินทางไปที่สงขลาครับเพราะว่าจะมีการประชุมสัมมนาของมูลนิธิไทยรัฐกันนะครับที่ สงขลาก็มีการประชุมอาจารย์ใหญ่ครูใหญ่ทั่วประเทศของโรงเรียนไทยรัฐวิทยานี่เป็นการประชุมครั้งที่ 41 ครับที่สงขลาครับเราก็จะไปให้ความรู้แก่อาจารย์ใหญ่หรือครูใหญ่ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเหล่านั้นก็เลยต้องเดินทางไปนี่ก็ต้องมาขึ้นเครื่องที่ดอนเมืองตั้งแต่เช้านะครับท่านผู้ฟังก็พอมาขึ้นปังเราก็ไม่รู้จะทำยังไงดูเวลาที่จะบันทึกกันแล้วเนี่ยมันก็จะต้องใช้เวลาพอสมควรนะฮะแล้วกว่าจะไปถึงโน่นมันก็เป็นบ่ายแล้วถ้าไม่รีบบันทึกตรงนี้ก็เดี๋ยวจะไม่ทันเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าเราจะบันทึกกันสั้นๆนะครับก็ขอแค่พับเดียวนะอาจจะเอาเบรกเดียวแต่ว่าให้ได้เรื่องได้ราวพอสมควรว่าเมื่อวานนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างของข่าวกีฬาในช่วงเสาร์อาทิตย์เอาสรุปนะครับสำหรับวันนี้ขอเป็นการขัดตาทับไว้ก่อนตอนนี้การมาจัดที่ดอนเมืองมันก็มีอย่างที่ว่านะครับมีเสียงเข้ามาอย่างเมื่อกี้ก็น่าจะมีเสียงประกาศเข้ามาว่า นะครับสายการบินนั่นการบินนี้พร้อมแล้วอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของการจัดรายการนอกสถานที่นะครับหวังว่าเสียงของจ่าแฉ่งคงจะดังนะครับพอๆกับที่เสียงตะโกนของประกาศของสนามบินนะครับหวังว่าเราคงจะ เรียกว่า เสียงดังกว่าเขาพอฟังรู้เรื่องละว่าอย่างนั้นเถอะเอาละครับท่านผู้ฟังครับก็เรียนท่านผู้ฟังแล้วว่าเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่หาดใหญ่กันนะครับเพื่อเดินทางต่อไปที่สงขลาเพื่อไปสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาครั้งที่ 41 ครับท่านผู้ฟังครับก็จากทั่วประเทศก็จะไปอยู่กันที่นั่น 111 โรงเรียนนะครับจ่าแฉ่งก็จะไปด้วยไปร่วมที่จะให้กำลังใจกับบรรดาครูบาอาจารย์เหล่านั้นปีนี้เราจะประชุมกันในเรื่องของประวัติศาสตร์ครับประวัติศาสตร์เพื่อการพัฒนาชาติเพื่อเตรียมตัวเตรียมการที่จะสอนวิชาประวัติศาสตร์กันนะฮะประวัติศาสตร์นั้นเคยสอนอยู่ในโรงเรียนต่อไปก็ค่อยๆก็ยังสอนอยู่แต่มันไปยุบไปสอนเป็นวิชา แทรกๆตอนนี้เราจะให้เป็นวิชาเด่นอีกก็ทดลองว่าจะทำอย่างไรทางโรงเรียนไทยรัฐวิทยาก็พร้อมที่จะดำเนินการในเรื่องนี้ให้เป็นหนูทดลองให้กลับมาสอนวิชาประวัติศาสตร์กันใหม่ก็เลยไปประชุมกันอย่างที่จ่าแฉ่งกำลังจะไปนี่แหละครับเอาละครับพอเรียนให้ทราบละว่ากำลังจะไปกันตรงนี้อย่างไรเราก็มาดูเรื่องราวข่าวคราวในช่วงต้นกันก่อนนะครับในช่วงต้นนั้นก็ขอไปดูเรื่องเศรษฐกิจกันนิดหนึ่งท่านผู้ฟังครับก็ปรากฏว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเช้าวันเสาร์นะครับตลาดหุ้นที่สหรัฐก็ค่อนข้างจะร่วงเกลียวกราวนะฮะดาวโจนส์ลดไป150 จุดปิดที่ 35,000 กับ 66 จุดครับแล้วก็ S&P ลดไป 24 จุดปิดที่ 4,478 จุดนะครับในขณะที่ NASDAQ ลบ 50 จุดครับปิดที่ 13,909 จุดนะครับท่านผู้ฟังครับก็ถือว่าตลาดหุ้นนั้นค่อนข้างจะลดลงไปเดียวส่วนน้ำมันยังคงบวกต่อแล้วก็บวกเยอะด้วยนะครับ WTI ที่นิวยอร์กบวก1เหรียญ27 เซนต์ต่อ 1 บาร์เรลก็ปิดที่ 82 เหรียญ82 เซนต์ต่อ 1 บาร์เรลครับขึ้นไป 82 อีกแล้วนะครับส่วนเบรนท์ที่ลอนดอนบวกอีก1เหรียญกับ10 เซนต์ก็ปิดที่นะครับ86 เหรียญ24 เซนต์ต่อ 1 บาร์เรลสาเหตุนั้นก็เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ฟังครับก็อย่างที่ทราบกันนะฮะว่า ทางด้านของซาอุกับทางด้านของบรรดา OPEC Plus ก็ประกาศที่จะลดปริมาณการผลิตน้ำมันก็เลยส่งผลให้ทำให้ราคายังคงสูงมาจนบัดนี้และเมื่อทางด้านของตัวเลขของสหรัฐออกมาอีกนะครับว่าค่อนข้างจะดีนะการจ้างงานก็ยังสูงพอสมควรเมื่อวัน ศุกร์ที่แล้วนะครับตัวเลขที่ออกมาก็จ้างงานได้ถึง 18,700 นะครับเฉพาะเดือน มิถุนายนเดือนเดียวนะครับถึงแม้ว่าจะต่ำกว่าที่คาดหมายไว้บ้างแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ถือว่าสูงพอสมควรและทำให้อัตราการว่างงานเนี่ยลดไปอยู่ที่ 3.5% ก็ทำให้สรุปกันว่าเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นนะครับแม้ว่าดอกเบี้ยจะต้องสูงขึ้นและแต่ว่าเงินเฟ้อก็ยังสูงกว่าเป้าหมายนิดหนึ่งแต่มันก็ลงมาแล้วแต่ว่าการจ้างงานดีมากครับการจ้างงานดีมากการว่างงานก็ดีมากก็ทำให้คาดกันว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นเนี่ยจะเข้าลักษณะของ soft landing คือคล้ายๆเหมือนกับว่าลงสู่สนามอย่าง สบายๆไม่ได้ทิ้งคลืนลงมามันก็อาจจะเตรียมตัวที่จะ soft landing ก่อนแล้วเดี๋ยวก็เงยหัวขึ้นมาเมื่อมองว่าเศรษฐกิจดีอย่างนี้ปังเนี่ยนะฮะราคาน้ำมันมันก็ขึ้นเป็นเงาตามตัวแต่ว่าทางหุ้นเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวจริงๆแล้วมันก็เกี่ยวกับเศรษฐกิจเหมือนกันแต่บังเอิญช่วงนี้เขาก็ดูผลประกอบการบ้างดูอะไรบ้างนะครับก็เลยยังดีบ้างไม่ดีบ้างอย่างที่ประกาศออกมาอย่างวันนี้ก็ลบลงนะครับท่านผู้ฟังครับส่วนทองคำวันนี้บวกขึ้นมานะครับ7เหรียญกับ1เซนต์ต่อ1ออนซ์นะครับก็ปิดที่ 1,942 เหรียญ80 เซนต์ต่อ1ออนซ์เหล่านั้นก็เป็นเรื่องราวของเศรษฐกิจที่อยากจะกลับเรียนชี้แจงครับเอาละครับท่านผู้ฟังเนื่องจากที่อยากที่เรียนไปแล้วว่าเราจะขอ ไปกันเร็วๆนะครับแล้วก็คงจะขออาจจะจัดแค่เบรกเดียวนะครับสำหรับวันนี้มันข่าวอื่นๆพวกดินฟ้าอากาศก็ฝากให้ติดตามกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันโดยภาพรวมก็รู้สึกว่าจะฝนลดลงมานะฮะฝนลดลงมาเทียบกับวันก่อนๆนะฮะถ้าเทียบแล้วก็ฝนลดลงมาเยอะพอสมควรนะครับ ส่วน PM 2.5 ในกทมก็ดีครับวันนี้ดีมากเลยทีเดียวนะฮะแล้วอันดับโลกของกทมเราวันนี้ก็อยู่อันดับที่ 48 ของโลกครับเป็นสีเขียวก็ถือว่าหายใจหายคอกันได้อย่างสะดวกนะครับส่วนเชียงใหม่วันนี้อยู่อันดับที่ 41 ของโลกครับก็เป็นสีเขียวเช่นเดียวกันนะครับก็หายใจหายคอสะดวกหน่อยงั้นเราเอาคร่าวๆกันตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะไปรายงานข่าวกีฬากัน เอาเราต้องเริ่มก่อนด้วยเรื่องของกอล์ฟแหละครับท่านผู้ฟังมาหลายท่านก็คงจะติดตามนะครับรายการของ Scottish Open Women Scottish Open ครับก็สนุกทีเดียวนะครับและในที่สุดแล้วก็ปรากฏว่าแม่สาวเชื้อไทยนะครับสามารถคว้าแชมป์ได้อีกแล้วนะครับเซลินบูเทียครับท่านผู้ฟังเพิ่งจะเป็นแชมป์ไปหยกๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในรายการใหญ่นะครับ Evian Championship สัปดาห์นี้ต่อกันมาเลยอีก 7 วันเท่านั้นเองครับมาคว้าแชมป์ได้อีกครับที่ Women Scottish ก็ต้องถือว่าไม่ธรรมดานะฮะก็ไม่ธรรมดาจริงๆเธอเล่นดีมากเมื่อคืนนี้ดีจริงๆดีใจหายนะครับในตอนต้นเนี่ยก็ในกลุ่มสุดท้ายเนี่ยก็จะมีสาวไทยเราอยู่2คนคือสาวไทยที่เป็นสัญชาติฝรั่งเศสแล้วล่ะเพราะไปเกิดที่ฝรั่งเศสคือเซลินบูเทียคนนี้กับทางด้านของประพังกรหรือแพตตี้ธวัฒนกิจอยู่ในสุดท้ายก็เราก็เอาใจเชียร์จะเอาใจช่วยทั้งสองคนละอีกคนหนึ่งก็ถือว่าเชื้อสายไทยแต่แน่นอนครับก็ต้องโน้มเอียงมาทางเอาใจเชียร์สาวไทยแท้ๆมากกว่าแต่ว่าแพตตี้เนี่ยนะครับก็อุตส่าห์จี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมานะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ไม่สามารถที่จะจี้ทันมีอยู่ช่วงหนึ่งเข้าไปใกล้แล้วล่ะเข้าไปใกล้แล้วเราไปอยู่ที่-13แล้วเขาก็อยู่ประมาณ-15หรือ16แต่ปรากฏว่าแพตตี้นั้นไปพังทีเดียวนะครับในหลุม15กับหลุม16หลุม15พา3ไปตี5เลยเกินไป2พอไปพาหลุม16พา4ตีเกินอีก1แม่เกิน3เสียไป3สโตรกรวดๆก็เลยลดลงไปเลยครับจากที่ขึ้นไปถึง13แล้วเนี่ยนะ-13แล้วก็เลยเหลือ-10ก็เป็นอันว่าทางด้านของแพตตี้ของเรานั้นก็ไปเสียในช่วงสุดท้ายก็ไปจบที่-10ครับจบ-10ได้เป็นที่เท่าไหร่เดี๋ยวจะรายงานแต่ว่าเซลินบูเทียนั้นยังประคองไว้อย่างสุดยอดนะครับในสุดแล้วก็จบที่-15คว้าแชมป์ไปครองอีกครั้งหนึ่งครับก็ต้องยินดีอย่างจริงใจสำหรับสาวไทยนะครับสาวฝรั่งเศสเชื้อสายไทยคนนี้เก่งจริงๆนะฮะชัยชนะที่จะทำเต้ติดต่อกันมันมีไม่มีกี่คนที่ทำได้อย่างนี้เธอทำได้สำเร็จจากรายการใหญ่เมเจอร์แล้วมาแรงมาต่อถึงรายการนี้เลยนะครับเซลินบูเทียครับจบที่-15คว้ารางวัลไป 300,000 เหรียญสำหรับแชมป์รายการนี้ครับส่วนรองอันดับที่1นะครับหรือก็หมายเลข2ก็คือฮิวจูกิมครับจบที่-13ครับท่านผู้ฟังถัดไปก็เป็นอันดับที่3นะครับลูนิงหยินครับจบที่-12ที่4ร่วมมี2คน ได้แก่เอลิมคิมนะครับมาแรงจากเกาหลีคนนี้-11แล้วก็มาจากสตาร์กนะครับอีกคนหนึ่งครับ-11ครับมาจากสตาร์กของสวีเดนก็ที่ 4 ร่วมเช่นเดียวกัน จากนั้นไปเป็นที่ 6 ร่วมมี 3 คนครับแน่นอนครับก็จะมีคาโรไลน์แฮตเวล-10คนหนึ่งมีนิโคลบอสเอสรับนะครับจาก น่าจะเป็นเดนมาร์กนะครับหรือไม่ก็เป็นสวีเดนสีของธงชาติจ่าแฉ่งมองไม่ชัดครับเพราะว่าพีออกมาเป็นสีขาวดำแล้วสีมันคล้ายๆกันเดาไว้ก่อนว่าเป็นเดนมาร์กนะครับถ้าผิดพลาดประการใดเดี๋ยววันหลังมาแก้ตัวนะฮะก็ปรากฏว่า-10อีกคนหนึ่งและสุดท้ายคนที่ 3 ก็คือแพตตี้ของเรานะครับทวัฒนกิจนี้จบที่-10เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นนั้นว่าได้แค่ที่ 6 ร่วมไปสำหรับแพตตี้แต่ก็ดีมากแล้วในการที่เธอฟื้นขึ้นมาก็หวังว่าคงจะมีกำลังใจและมีแรงใจที่จะกลับมาอีกนะครับคราวนี้ไม่เป็นไรเอาใจช่วยเอาใจเชียร์แต่ว่าอย่างที่บอกว่าได้มาแค่นี้ก็ดีแล้วสำหรับแพตตี้ซึ่งระยะหลังๆนั้นซวดเซมากเมื่อเธอกลับมาได้อย่างนี้เราก็ดีใจถึงแม้ว่าจะ เกือบไปกดดันถ้าแน่นอนครับอย่างที่บอกถ้าถามใจว่าเราเชียร์ใครเราก็ต้องเชียร์แพตตี้สิถึงแม้ว่าเซลินบูเทียจะเป็นสาวเชื้อสายไทยแต่นี่คือไทยแท้ๆแพตตี้อยู่ตรงนั้นอยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่าโอเคละแต่ว่าเมื่อแพตตี้ไม่ได้เซลินบูเทียได้เราก็ดีใจด้วยครับสำหรับแพตตี้ได้รางวัลไป 52,000 กับ 42 เหรียญครับแล้วก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะเกือบจะ2 ล้านหรือเปล่าลองคูณกันดูกันละกันนะครับ ส่วนที่ 9 ร่วมก็มีอาลีอีวิงอีกคนหนึ่งนะครับจากสหรัฐอเมริการ-9แอนเดรีก็-9อีก 1 คนนะครับท่านผู้ฟังก็ไล่กันไปเรื่อยๆมีซาร่าเคม-9ไปอีก 1 คนนะฮะท่านผู้ฟังนั่นก็เป็นเรื่องราวของการแข่งขันกอล์ฟหญิงนะครับส่วนคนดังอื่นๆนะครับของไทยเราอภิชยายุบลจบที่-8เป็นที่ 13 ร่วมนะครับท่านผู้ฟังได้เงินใช้ 35,000 กว่าเหรียญนะฮะแล้วดูต่อไปอีกโอ้สาวไทยเราเข้าผ่านการตัดตัวแค่3คนนะอีกคนหนึ่งนั้นก็จะเป็นทางด้านของธิดาภาสุวรรณปุระนะครับท่านผู้ฟังครับเท่านั้นเองนะครับที่ก็จบเข้ามาด้วยนะฮะธิดาภาสุวรรณปุระนะครับรู้สึกว่าจะเข้ามาที่ เท่าไหร่ล่ะ ที่ 55 ร่วมครับก็ยังดีครับแต่นอกนั้นก็ไม่ผ่านการตัดตัวเอริยาโมริยาพวกนี้นะครับรวมทั้งอาจารวีบุญจันทร์ชนชีวาวงลัสนะครับอริสาอินทรประสิทธิ์นะฮะก็ไม่ผ่านการตัดตัวรวมทั้งน้องจีโน่อัธยาของเราครับวันแรกตีไปบวก7วันที่2เล่นไปหน่อยหนึ่งก็ถอนตัวเพราะว่ามีรายงานว่าท้องเสียครับท่านผู้ฟังก็โอ้ต้องเอาใจช่วยน้องเรานะครับนี่ก็เท่ากับไม่การผ่านการตัดตัวอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรสำหรับรายการนี้ครับขอให้สุขภาพดีหายกลับคืนมาเร็วๆครับจะได้มาเล่นในรายการหน้าซึ่งเป็นรายการสำคัญได้นะครับอย่าลืมนะครับรายการหน้ามันจะเป็น The Open หญิงนะครับซึ่งเป็นรายการใหญ่เราก็ต้องเอาใจช่วยกันหน่อยครับท่านผู้ฟังเอาละนั่นก็เป็นเรื่องราวของกอล์ฟหญิงนะครับเชียร์ไทยไม่สำเร็จไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ สาวเชื้อไทยอีกคนหนึ่งก็ได้ไปนะฮะทีนี้เราก็ไปดูผลการแข่งขันอื่นๆนะครับของ PGA เป็นอย่างไรก็ปรากฏว่าแชมป์ของ PGA นั้นไม่จบครับ การแข่งขันยังไม่จบรายการวินแดมแชมเปี้ยนชิพต้องต่อในวันนี้มั้งเพราะว่าระหว่างที่จ่าแฉ่งดูตอนดึกเนี่ยเขา suspend ไปไม่รู้ว่าจะได้แข่งหรือเปล่า แต่ว่าคนที่ขึ้นนำคือรัสเซลเฮอร์ลี่ลบ20 เท่ากับลูคัสโกเวอร์ลบ20 ครับ โดยมีเบียงฮุนอันลบ18 ไปที่ 3 ตามมา แต่น่าจะต้องลุ้นต่อกันอีกวันหนึ่งนะฮะ อย่างไรแล้วเดี๋ยวจ่าแฉ่งจะแจ้งภายหลังครับ แต่ว่าที่ต้องแสดงความยินดีอย่างยิ่งใหญ่อย่างที่ดีใจกันสุดๆเลย เป็นเอเชียนทัวร์ครับท่านผู้ฟังครับ บอกแล้วว่าขอความสุขใจมาให้คนไทยเราบ้างเชียร์เอเชียนทัวร์กันอยู่นะครับ นานๆแข่งทีข่าวนี้แชมป์เป็นของไทยแล้วครับ นิติธรทิพพงศ์ครับท่านผู้ฟังตีได้ลบ18 ที่อินโดนีเซียเมื่อวานนี้ ในรายการอินโดนีเซียโอเพ่นครับ ก็เป็นอันดับ 1 จบเป็นแชมป์นิติธรทิพพงศ์ของเราครับ ได้รางวัลไป 90,000 กว่าเหรียญสหรัฐครับ โอ้ หลายตังค์นะจ่าแจงไม่มีเวลาคูณให้นะฮะแต่ว่าเอาลบ18 เป็นแชมป์ไป โดยมีสกอตเฮนเป็นที่ 2 ลบ16 ครับ สตีฟลิวตันนะครับจากอังกฤษลบ16 อีกคนหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีลีเชียวโปจากไต้หวันลบ16 3 คนเป็นที่ 2 ร่วมกันสกอตเฮนเมื่อกี้ก็คงจะรู้แล้วว่าเป็นออสเตรเลียนะครับท่านฟังครับ ถัดไปที่ 5 ร่วมเป็นประวิทย์ ตั้งกมลประเสริฐครับ ได้ลบ14 ได้เงินมา 15,000 กว่าเหรียญสฤษดิ์สุวรรณรุตนะครับที่ 9 ร่วม ลบ13 ก็ได้อีกหมื่นกว่าเหรียญนะครับ แล้วก็ยังมีสุรดิตยงเจริญชัยนะครับลบ12เป็นที่ 11 ร่วมธีรวัฒน์นะครับแก้วสิริบัณฑิต นี่ก็เป็นที่ 16 ร่วมนะฮะและส่วนทางด้านของเศรษฐีประคองเวทนะครับรู้สึกจะได้ลบ10 ก็เป็นที่ 19 ร่วมนะครับ และทางด้านของใครล่ะนี่นะครับทางด้านของ สดมแก้วกาญจนาจบที่ลบ7ครับเป็นที่ 40 ร่วมก็โอเค อย่างน้อยก็ยังได้เงินมาใช้กัน ยินดีด้วยกับนักกอล์ฟชายของเรานะครับท่านผู้ฟังที่สามารถมาคว้าแชมป์เอเชียได้อีกแล้ว มามีความสุขกันเล็กๆ อย่างที่จ่าช้างบอกครับ รายการใหญ่เราไม่ได้ ขอรายการเล็กเอาไว้ก่อนนะฮะก็ยังดีนะครับ เอาละครับจากเรื่องของ กอล์ฟนะครับไปสู่เรื่องเทนนิสไม่มีรายงานวันนี้เพราะหาข้อมูลมาไม่ทันก็ติดไปก่อนว่าใครเป็นแชมป์บ้างนะครับท่านผู้ฟังครับ ข้ามไปฟุตบอลโลกกันเลยดีกว่า โอ้โห ท่านผู้ฟัง ฟุตบอลโลกหญิงรอบ 16 ทีมนั้น สนุกกันใหญ่แล้วนะครับพลิกล็อกกันพอสมควรเลยทีเดียว เราไปดูการแข่งขันเมื่อวันเสาร์นะครับ คู่แรกระหว่างสวิตเซอร์แลนด์กับสเปนนะครับ นี่เป็นรอบ 16 ทีมรอบน็อกเอาท์สเปนน็อกเรียบร้อยครับ ผ่านเข้าไป เอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ได้ถึง 5-1 ในขณะที่อีกคู่หนึ่งวันเสาร์ครับ ญี่ปุ่นก็ถลุงนอร์เวย์ไป 3-1 ครับ ก็ทำให้ทางด้านของญี่ปุ่นกับทางด้านของสเปนได้เข้าสู่รอบต่อไปนะครับ ส่วนวันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคมนั้น เป็นการพบกันระหว่างเนเธอร์แลนด์กับแอฟริกาใต้นะครับท่านผู้ฟังครับเนเธอร์แลนด์ชนะ 2-0 ครับ แล้วมาถึงคู่ที่สุดมันก็คือคู่สวีเดนกับสหรัฐนะครับท่านผู้ฟังครับ คู่นี้เสมอกัน 0-0 พอ 0-0 ขึ้นมาก็เลยต้องต่อเวลา ต่อเวลาก็ 0-0 อีก เลยต้องมายิงลูกโทษ แล้วท่านผู้ฟังครับ โอ้โห สหรัฐแพ้ลูกโทษครับแพ้ให้กับทางด้านของสวีเดนไป 5-4 จากการที่ต้องยิงกันถึง 7 คนโอ้โหสนุกมากครับสหรัฐเนี่ยจริงๆข้อเหนือควรจะชนะได้ในเกมแต่ไม่สามารถจะทำประตูได้นะครับยิงไปไม่โห20 กว่าครั้งฉิวเฉียดไปมาในขณะที่ทางด้านของ สวีเดนเนี่ยแทบจะไม่ได้ยิงเลยแต่ว่าอย่างไรก็ตามสหรัฐก็ยิงไม่เข้าในที่สุดก็ต้องมาดวลโทษกันนะครับปรากฏว่า2ลูกแรกเนี่ยต่างคนต่างยิงเข้าครับพอลูกที่3สวีเดนพลาดสหรัฐเข้าสหรัฐขึ้นนำ 3-2 นะขึ้นนำ 3-2 ในลูกที่3ครับแต่พอลูกที่4ปั๊บสวีเดนพลาดอีกโอ้โหตอนนี้เนี่ยถ้าสหรัฐยิงเข้ามันจะกลายเป็น 4-2 จะนำขาดโอกาสชนะสูงเลยแต่ปรากฏว่านำไม่เข้าครับยิงไม่เข้าครับท่านผู้ฟังและคนที่ยิงไม่เข้าคือใครไหมครับคือเมแกนลาปิโนซึ่งเป็นนักฟุตบอลชื่อดังของสหรัฐอเมริกาเป็นตำนานของสหรัฐเลยด้วยวัย 38 ปีแต่ก็อย่างว่าครับเธอก็จะเล่นปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้ว เมแกนลีปิโนยิงลูกนั้นไม่เข้ามันก็ยังนำอยู่แค่ 3-2 พอหลังจากนั้นมาครับลูกที่ 5 สวีเดนยิงเข้านะครับสหรัฐพลาดอ้าวเสมอกัน 3-3 แล้วนะพอลูก 6 สวีเดนเข้าสหรัฐไม่เข้ากลายนำเป็น 4-3 แล้วลูกสุดท้ายลูกที่ 7 สวีเดนเข้าอีกสหรัฐมาพลาดอีกนี่แหละครับท่านผู้ฟังก็เลยแพ้เรียบร้อยเลยที่ว่าแพ้กัน 5-4 เนี่ยยิงกันถึง 7 ครั้งและปรากฏว่าสหรัฐไม่เข้ารวดในตอนหลังแต่ว่าจุดเปลี่ยนเนี่ยมันมาตั้งแต่ลูกที่ 3 แล้วนี่ก็คือสหรัฐครับก็แปลว่าตกรอบไปและสำหรับในรอบหน้ารอบ 8 ทีมนั้นสเปนก็จะไปเจอกับเนเธอร์แลนด์ครับในขณะที่ญี่ปุ่นก็จะเจอกับสวีเดนผู้พิชิตสหรัฐนี่แหละแต่นะครับก็ถือว่านี่แหละครับพลิกล็อกใหญ่หลวงอย่างที่ว่าพอมองดูแล้วว่าสหรัฐก็ยังเป็นตัวเต็งถึงแม้ว่าจะเล่นไม่ค่อยดีนะน้องใหม่มาเล่นเยอะแต่ก็ยังเป็นเต็งปรากฏบัดนี้ตัวเต็งเต็งหนึ่งสหรัฐล่วงเรียบร้อยครับเป็นการโดนทางด้านของสวีเดนเฉือนไปอย่างชนิดที่สุดยอดเลยแล้วก็นางเอกนะครับของทางด้านสวีเดนนั้นก็คือเซซีราบูโซวิกนายทวารหรือว่านางสาวทวารนั่นเองครับท่านผู้ฟังครับก็ทางด้านของมูโซวิกเนี่ยเซฟในเกมได้สุดยอดมากได้รับคำชมว่าให้คะแนน9กว่าเลยบอกถ้าไม่ใช่เธอนี่ตุงไปแล้วนะฮะในช่วงเวลานี่ก็เป็นเรื่องของฟุตบอลครับวันนี้วันจันทร์นะฮะก็จะมีแข่งอีก2คู่ 17:30 น.ออสเตรเลียกับเดนมาร์กนะครับติดตามด้วยแต่ก่อนหน้านั้น 14:30 น.อังกฤษกับไนจีเรียครับบ่าย2นะฮะอังกฤษไนจีเรียแล้ว 17:30 นั้นเป็นออสเตรเลียกับเดนมาร์กนี่คือ2คู่ในรอบ8ทีมวันนี้ครับดูซิว่าจะเป็นยังไงโอ้โหมันๆทั้งคู่เลยนะออสเตรเลียนี่ก็เจ้าภาพนะฮะเจอกับเดนมาร์กและอังกฤษก็เป็นเต็งแทนขึ้นมาแล้วตอนนี้กับไนจีเรียครับเอาละครับท่านผู้ฟังเป็นเรื่องราวของฟุตบอลนะครับที่เราจะ สรุปการฟุตบอลโลกครับขออนุญาตข้ามไปมาช่วงนี้ท่านผู้ฟังครับมันก็มีฟุตบอลอังกฤษมันจะเริ่มแล้วนะพรีเมียร์ลีกจ่าแฉ่งเผลอไปหน่อยเดียวโอ้โหลืมเรียนท่านผู้ฟังไปจะสัปดาห์นี้แล้วนะครับพรีเมียร์ลีกจะเริ่มแล้วเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อคืนวันอาทิตย์ก็มีที่เขาเรียกกันว่า Charity Shield นะครับหรือว่า Community Shield ฟุตบอลการกุศลนะครับปรากฏว่าเปิดสนามไงอาร์เซนอลเจอกับแมนซิตี้เสมอกันไป 1-1 ครับเมื่อคืนนี้พอเสมอกันไป 1-1 ปังต้องมาสู้กันต่อเวลายิงลูกโทษปรากฏว่าอาร์เซนอลชนะครับ 4-3 ใช่ไหม แต่ถ้าผิดขออภัยในตัวเล็กจิ๋วมากหรือที่ตัวเลขที่จ่าแฉ่งพิมพ์มานี่แทบจะไม่เห็นเลยก็เอาเป็นว่าชนะ 4-1 4-1 ครับท่านผู้ฟังครับก็เรียกว่าเรียกกำลังใจให้กับอาร์เซนอลที่สามารถปราบเรือใบสีฟ้าได้ถึงแม้ว่าจะเป็นถ้วยพิเศษถ้วยเพื่อการกุศลนะแต่มันเป็นกำลังใจในการเล่นต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับปืนใหญ่นะเปิดฉากมาด้วยการที่เอาชนะด้วยลูกโทษเหนือแมนซีครับก็เป็นขวัญและเป็นกำลังใจนะสำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกซึ่งกำลังจะเริ่มต้นก็พรีเมียร์ลีกจะเริ่มนะครับท่านผู้ฟังในวันศุกร์นี้เนี่ยศุกร์ที่จะถึงเนี่ย11 สิงหาคมเนี่ยเบอร์ลี่กับแมนซิตี้จะกลับมาเปิดสนามกันแล้วนะครับท่านผู้ฟังเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวเตรียมใจเดี๋ยวเราค่อยคุยกันในรายละเอียดแต่ว่าจ่าแฉ่งถือโอกาสรายงานผลเมื่อวานนี้และเกริ่นให้ทราบว่า สัปดาห์นี้แล้วนะเนี่ยเผลอนิดเดียวเรามัวแต่ไปนู่นนี่กันพรีเมียร์ลีกจะกลับมาแล้วครับแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนะครับว่าโปรแกรมในสัปดาห์แรกจะเป็นยังไงปีนี้ใครเขาเก่งใครนะครับและโอกาสที่ทางด้านของใครจะเป็นแชมป์จะเป็นใครครับและขออนุญาตมาส่งท้ายวันนี้นะครับท่านผู้ฟังครับด้วยเรื่องราวของคนชนคนนัดพิเศษนะครับซึ่งเป็นนัด Hall of Fame เปิดสนามไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วก็ถือว่าเตรียมตัวที่จะมาเข้าสู่ภาคฤดูร้อน pre-season กันแล้วนะครับผลก็ปรากฏว่าการอุ่นเครื่องระหว่างคลีฟแลนด์บราวน์กับนิวยอร์กเจ็ตก็จบลงที่คลีฟแลนด์บราวน์ชนะ 21-16 ครับท่านผู้ฟังครับก็ดูแล้วก็ปรากฏว่านิวยอร์กเจ็ตก็ไม่ได้เอาตัวจริงลงกันหมดนะเราไม่เห็นไอรอนโรเจอร์เลยจ่าแฉ่งไม่มีโอกาสได้ดูนะครับแต่ว่าดูจากสถิติไม่มีการรายงานว่าเขาได้ลงเลยและในขณะเดียวกันเนี่ยคลีฟแลนด์บราวน์ก็ไม่มีตัวดังๆลงกันพอสมควรมีแต่เอาตัวสำรองมาลงกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามบทสรุปก็คือทางด้านคลีฟแลนด์บราวน์ชนะนิวยอร์กเจ็ต 21-16 ครับและในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็จะเป็นการแข่งขัน pre-season เราค่อยว่ากันในรายละเอียดต่อไปครับทั้งหลายทั้งปวงนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เราบันทึกกันที่สนามบินดอนเมืองนะครับทุกฟังก่อนที่จะขึ้นเครื่องไปสู่หาดใหญ่สงขลานะครับยันก็คงจะวันนี้ขอเพียงเบรกเดียวแล้วก็ขอเพียงเท่านี้แต่ก็คงคิดว่าคงจะครอบคลุมในเรื่องของ ข่าวกีฬาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในช่วงของเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาได้พอสมควรนะครับโดยเฉพาะชวนให้ติดตามกันต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องของบอลโลกหญิงนะฮะแล้วก็คงจะได้ดูกันในวันนี้ยังมีมันๆให้เราลุ้นก็อย่าลืมลุ้นกันด้วยส่วนกอล์ฟนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูว่าอันดับโลกจะเปลี่ยนแปลงกันไปอย่างไรนะครับก็แต่ที่อย่างน้อยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แชมป์อย่างที่เมื่อกี้บอกไปเซเรนบูเทียได้อีกครั้งหนึ่งเราก็ดีใจกับเธอและได้เห็นแววการกลับมาของแพตตี้นะครับอย่างน้อยก็มาจบใน top 10 นะครับก็เป็นไฮไลท์ที่อยากจะสรุปในวันนี้ก็ขอสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ฟังครับแล้วก็เดี๋ยวก็ขอตัวไปขึ้นเครื่องแล้วก็ไปประชุมกันที่หาดใหญ่ครับที่สงขลาครับท่านผู้ฟังครับกับบรรดาครูของไทยรัฐวิทยาทั้งหลายนะครับเอาละครับวันนี้เราคงร่ำลากันตรงนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยขอเบรกเดียว ชั้นเดียวแล้วก็จบนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเพราะไปอยู่ที่หาดใหญ่อาจจะมีเวลาบันทึกตอนเช้านะครับก็คงจะได้อาจจะว่ากันเต็มๆอีกครั้งหนึ่งพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดสนทนากับจ่าแฉ่งแบบไม่ใหม่สดๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook และ YouTube แค่เพียงพิมพ์คำว่า Zoomzogzag ฝากด้วยนะครับ